สวัสดีครับ พบกันอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องของการเช็คราก อีกแบบหนึ่งนะครับ มีสมาชิกหลายท่านสงสัยนะครับว่า รากอากาศที่เขาแตกมาตามข้อของกุหลาบหิน นะครับ อันนี้เป็นเป็นเอเวอเนมพิงวิชนะครับ รากที่เขาแตกออกมาแบบแบบนี้ อันตรายไหม แบบนี้อันตรายไหม อ่ามัน มันเป็นธรรมชาติของมันต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่ารากอากาศพวกนี้มันคือธรรมชาติของ ของกุหลาบหินนะครับ คือกุหลาบหินเนี่ย หลายๆท่านจะจะติดภาพแล้วว่ากุหลาบหินก็จะเป็นดอกๆอยู่ในกระถางนะครับ จริงๆเมื่อต้นเขาโตครับก็จะเป็นไม้พุ่มนะครับมีแตกแขนงทุกชนิดนะครับจะมีจะเป็นหมดดังนั้น รากที่มันออกมาตามลำต้นเนี่ย เราลองนึกภาพของ ต้นโพ หรือต้นไทรก็ได้นะครับคือเวลาเขามีพุ่มใหญ่ๆหรือว่ากิ่งเขา ยาวออกไปอย่างต้นไทรเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับราก แตกมาตามต้นแล้วก็ลงพื้นใช่ไหมครับ กุหลาบหินคือไม้ประเภทเดียวกันนะครับ รากที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นรากหาอาหารนะครับ แต่ทีนี้ที่บางท่านไปเจอว่า เวลามีรากอากาศแล้วรากใต้ดินมันเน่า คือรากใต้ดินกับรากอากาศมัน มันคือต้องแยกกันนะครับมันคือคนละส่วนกัน ต่อให้รากจะเน่าใต้ดินจะเน่าหรือไม่เน่ายังไงรากอากาศมันสามารถเกิดได้อยู่แล้วเป็นปกติเพราะนะครับเพราะลำต้นกุหลาบหินเนี่ย ก็จะเป็นลำต้นทอดไปใช่ไหมครับ ลำต้นเนี่ยที่มันจะไปเป็นลำต้นได้เนี่ยมันคือมาจากขั้วใบข้างๆลำต้นเนี่ยมันหลุดไปเรื่อยๆตรงนั้นคือตาเขาเรียกว่าตา ตาเนี่ยมันสามารถจะแตกเป็นต้นก็ได้ แตกเป็นรากก็ได้ นะครับ คือมันคือส่วนเจริญของต้นไม้ปกติครับมันไม่ได้แตกต่างจากไม้ทั่วๆไปเลยนะครับดังนั้น การมีรากอากาศไม่ได้หมายความว่ารากใต้ดินเสียสารอาหารไม่พอไม่เกี่ยวนะครับยังไงเลี้ยงไปไม้มีอายุยังไงก็มีถ้าความชื้นพอยังไงมันมีนะครับมีอยู่แล้วเป็นธรรมชาติส่วนรากใต้ดินเน่าเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับรากอากาศดังนั้นต้องแยกกันครับว่ารากอากาศกับรากใต้ดินนะครับรากใต้ดินถ้าวัสดุปลูกท่านแน่นมาก อากาศร้อนๆรากใต้ดินยังไงมันเน่าอยู่แล้วนะครับส่วนรากอากาศเนี่ยเขามีตามธรรมชาติของเขานะครับถ้าถ้าเขาสามารถความชื้นเขามากพอเขาสามารถแตกรากอากาศได้เขาก็แตกอยู่แล้วนะครับมันเป็นมันเป็นปกตินะครับท่าน ท่านลองสังเกตไม้หลายๆชนิดที่ท่านเลี้ยงนะฮะ มันมีรากอากาศได้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงนี้ถ้าเข้าหนาวปุ๊บรากอากาศมันแตกง่ายหรือช่วงต้นฝนนะครับรากอากาศมันแตกง่าย เอ่อเดี๋ยวผมมีไม้อีกตัวหนึ่งมันจะเป็น มันจะเป็นไม้เก่าเดี๋ยวหยิบให้ดูครับมันจะเป็นรากอากาศอันนี้อาจจะนึกภาพง่ายเห็นภาพชัดเจนนิดหนึ่งเดี๋ยวสักครู่นะครับ พอดีอยู่ไกลมือไปนิดนึงเพิ่งมาเห็นนะครับ คือต้นไม้ที่เราเลี้ยงครับโดยปกติ ถ้าลำเขาใหญ่โขดเขาได้อายุเขาได้มันมันมีรากอากาศอยู่แล้วครับมัน มันไม่เกี่ยวว่ารากใต้ดินจะตายหรือไม่ตายนะครับรากอากาศกับรากใต้ดินมันต่างคนต่างพัฒนากันอยู่แล้ว เพราะต้นไม้เขาเขาจะพยายามพัฒนารากยิ่งรากเขาเยอะเขายิ่งได้เปรียบนะครับ อ่ะอันนี้นะครับท่านลองดู ตัวนี้ฮะ มันคือรากอากาศครับมันธรรมชาติมันมีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเขาไปเจอวัสดุปลูกหรือว่าพื้นที่ที่มันชื้นๆเขาจะไปฝังตัวติดกับผนังได้ นะเป็นธรรมชาตินะครับรากอากาศไม่ได้เกี่ยวกับว่ารากใต้ดินเน่านะ มันต่างคนต่างพัฒนาครับคือลำต้นเนี่ยถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็พัฒนารากทันทีนะครับมันจะไม่ได้เกี่ยวกันนะครับกับว่าอย่างบางขั้นกลัวต้นจะตายไปตัดรากอากาศออกไม่เกี่ยวนะครับคนคนละอย่างกันนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเช็ครากลาวอ้ายให้ดูด้วยนะครับเพราะว่า ยังไงเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ใกล้หนาวแล้วนะครับหลายๆท่านที่ ที่เลี้ยงนะครับถ้ามีลาวอ้ายลองเช็คดูเพราะลาวอ้ายกับ เอลเนียมเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับคือมันเป็นไม้ที่ชอบอากาศเย็นทั้งคู่ เรียก ถ้าเรียกให้เข้าใจง่ายก็คือไม้ highland นะครับไม้คือไม้ปกติมีทั้ง highland lowland นะครับไม้ทุกประเภทแหละเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายนั่นเองแยกง่ายๆนะครับ อ่านี่ลาวอ้ายนะครับ ลองสังเกตไม้ที่บ้านดูครับว่าลาวอ้ายรากเยอะไหมนะครับ โอเคนะครับ ช่วงนี้ท่านก็ทำรากได้เลยนะครับถ้าเกิดว่า รากมันเริ่มเยอะแล้ว ลาวอ้ายมันเป็นฤดูกาลแล้วครับช่วงนี้ นะครับ รากสวยนะครับ โอเค รากดีนะครับ พอมันเริ่มเข้าหนาวครับลาวอ้ายมันจะแตกรากใหม่ได้เร็วกว่าเดิมเยอะนะครับดังนั้นท่านที่ ท่านที่ลองเช็คดูถ้ารากมันกุดเลยเนี่ย เริ่มลำบากแล้วพยายาม พยายามผสมบีหนึ่งกับน้ำนะครับแล้วก็ อย่าลดน้ำเนี่ยอย่าขาดอย่าขาดน้ำนานช่วงนี้อากาศมันไม่ร้อนมากแต่เขาต้องให้ความชื้นมันด้วยนะครับ โอเครากสวยงามนะครับ เอาละครับ ตัวนี้เป็น เอโอเนียมนะครับเอโอเนียมตัวที่เป็นรากอากาศเดี๋ยวลองเลือกให้ดู วัสดุปลูกก็เน้นโปร่งๆนะครับแต่คือผมผมผมเน้นเป็นหินภูเขาไฟล้วนนะเพราะว่าตัวหินภูเขาไฟล้วนเนี่ยมันที่สวนผมเลี้ยงอากาศร้อนนะครับมันระบายความร้อนได้ดี นะครับเดี๋ยวนี้ราก โอเค รากสวยนะครับ เห็นไหมรากรากขาวมันแทงออกมาแล้วรากขาวมันก็จะไปจับตามวัสดุปลูกเห็นไหม ต้องสังเกตมันมีรากแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกหลายๆท่านนะครับตอนนี้อากาศเราเริ่มดีนะครับ ไม้ไฮแลนด์หรือไม้ที่ชอบอากาศเย็นหลายๆชนิด เริ่มจะทยอยแตกรากแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นโอกาสนะครับย้ำอีกครั้งนะครับคือสมาชิกที่เลี้ยงภาคกลางอากาศร้อนๆนะครับช่วงนี้ รีบสะสมรากเยอะๆต้นไหนมีรากน้อยรีบเร่งนะครับเช็คไม้ตัวเองในทุกๆต้นนะครับที่มีตัวไหนอาการไม่ค่อยดีรีบดูแลนะครับอย่าปล่อยให้ไม้โทรมจนตลอดช่วงหน้าหนาวนะครับเพราะว่า เดี๋ยว มันเข้าหน้าร้อนหรือฝนเดี๋ยวไม้จะไม่รอดนะครับ ไม้มีสีบางต้นถ้าท่านลองจับถ้าบางต้นมันสีมันเข้มผิดปกติแล้ว จับใบแล้วใบมันนิ่มๆนะให้เช็คดูรากนะครับคือกุหลาบหินเนี่ยเขาสีสวยได้แม้กระทั่งรากจะจะทยอยตายไปแล้วหรือต้นใกล้ตายเขาก็มีสีได้นะครับดังนั้นระวังนิดนึงแยกอาการไม้ให้ออกนะครับถ้าไม้สีเข้มหรือสวยผิดปกติลองจับใบหน่อยถ้าใบนิ่มรีบรู้ดูเลยนะครับ บางทีรากเสียต้นมันจะตายถ้ามันขาดถ้ามันขาดสารอาหารมากๆขาดน้ำมากๆรากแห้งต้นจะตายกุหลาบหินมีสีได้นะครับดังนั้นระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ